สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะก็สำหรับงาน EarthMix The Space of Love First Exhibition งานที่เป็นนิทรรศการครั้งแรกของ We Are น้องมิกที่จัดที่หอศิลป์ก็จบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมแล้ว แต่สำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางไปนะคะ ตอนนี้มีให้ชมได้ทุกที่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเป็น Online Exhibition ให้ได้เข้าชมกันแล้วนะคะ Welcome to EarthMix The Space of Love 3D Grand Online Exhibition นะคะทุกคน เดี๋ยวโรสจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ สามารถเข้าไปชมแบบออนไลน์กันได้เลย เขาบอกว่าเป็น 3D ด้วย โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวโรสอะจะแปะลิงก์ไว้ที่ตรงปักหมุดคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ไว้ตรง description ด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปชมได้ด้วยตัวเองได้เลย แต่สำหรับใครที่อยากจะไปชมพร้อมกับโรสก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวโรสจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ในวันที่ฉันเหนื่อยล้า ในวันที่ฉันท้อใจ ในวันที่ฉัน นั้นไม่มีใคร
ชอบรูปนี้พี่เอิร์ธอะชอบรูปที่แบบ
หัวใจ ฉันเป็นเศร้าหมองทุกที
มีแบบดอกไม้
จนฉันเงยหน้ามองบนฟ้า ได้เห็นเป็นใบหน้าของเธอ มันทำให้ฉันรู้สึกดีที่ได้เธอจนฟ้ายิ้มออกมาได้ทุกที
ว้า
เธอเป็นดวงดาวที่คอยส่องแสงสว่างทำให้อบอุ่นหัวใจได้เสมอ
ว
ฉันมีบางคำที่อยากพูดกับเธอ ฉันขอให้เธอนั้นโปรดตั้งใจฟัง อยากขอบคุณบนฟ้าที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ที่ทำให้ฉันได้เจอเธอ เธอคือความสุขของฉัน ในหัวใจ ดวงดาวจากบนฟ้า ส่องแสงสว่างให้ฉัน เป็นสุขใจ ทำให้ฉันได้ยิ้ม ทุกทีที่ได้เจอเธอ ในวันที่เธอเศร้าหมอง ในวันที่เธอเสียใจ ฉันอยู่ตรงนี้คอย support เธอข้างกายให้เธอกลับมาสดใสได้เหมือนเดิม
อุ้ย โอ้รูปคู่ดีมาก
เธอเป็นดวงดาวที่คอยส่องแสงสว่างทำให้อบอุ่นหัวใจได้เสมอ ฉันมีบางคำที่อยากพูดกับเธอ
เอ้ ยน่ารักอ่ะ
ฉันขอ เธอนั้นโปรดตั้งใจฟัง
ชอบห้องนี้จังชอบห้องรูปคู่
อยากขอบคุณบนฟ้า ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ที่ทำให้ฉันได้เจอเธอ เธอคือความสุขของฉัน ในหัวใจ ดวงดาวจากบนฟ้า ส่องแสงสว่างให้ฉัน เป็นสุขใจ ทำให้ฉันได้ยิ้ม
ค่ะจบแล้ว
ทุกทีที่ได้เจอเธอ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> ตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าจะเป็นเหมือนแบบ วันเกิดของพี่เอิร์ธน้องมิกที่แบบเหมือนกับเราคลิกเข้าไปดูเองเลย อันนี้คือเขาเหมือนกับเขาเป็นแผ่นกล้องให้เราดูทั้งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อเป็นประมาณนี้ ก็ชอบนะ เหมือนไม่ได้อยู่ดาวโลกเลยทุกคนเมื่อกี้เหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งอะเป็นโลกที่แบบชื่อว่า EarthMix อะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นโลกของ EarthMix นะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็หวังว่าในมีครั้งแรกแล้วก็คงจะมีในครั้งต่อๆไปอีกนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกันค่ะ